คุณกำลังรับชมคลิปคำทำนายดวงชะตากับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับคำทำนายในวันนี้หากคำทำนายใดที่ดีก็ขอให้เป็นดั่งพลังใจนะครับส่วนคำทำนายใดที่ไปในทิศทางที่ไม่ดีก็ขอให้ใช้เพื่อการเตือนสติและใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังอยู่เสมอครับ เชิญรับชมครับ สวัสดีครับอาจารย์ปอคนเปิดดวงครับเปิดดวงชะตาของคนที่เกิดในนักษัตริย์ปีระกาหรือคนเกิดปีไก่นะครับว่าในเดือนตุลาคม 2568 นี้คนเกิดปีระกาจะมีดวงชะตาการงานการเงินโชคลาภสุขภาพและดวงชะตาความรักเป็นอย่างไรนะครับก่อนอื่นนะครับฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับและจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวจองคิวสอบถามค่าครูได้ตาม LINE ID ใต้คลิปนี้เลยนะครับเอาล่ะครับเริ่มต้นการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้เราจะเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานครับดวงชะตาการงานของคนที่เกิดในนักษัตริย์ปีระกาหรือคนเกิดปีไก่นะครับในเดือนตุลาคมนี้ครับต้องบอกว่าเป็นเดือนที่ดวงการงานของคนเกิดปีระกาโดดเด่นนะครับเพราะว่ามีไพ่ที่เป็นพลังงานดีๆพลังงานด้านบวกขึ้นมาพร้อมกันถึง3ใบนะครับไพ่ Judgment จะพูดถึงการฟื้นตัวหรือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่และเป็นลักษณะของการเปลี่ยนแปลงที่ดีที่จะเกิดขึ้นกับคนเกิดปีระกาในเรื่องงานนะครับไพ่ราชินีแห่งคทาจะพูดถึงความมั่นคงนะครับในเรื่องของการทำงานความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นนะครับไพ่ The Empress จะพูดถึงการก้าวไปข้างหน้านะครับการได้รับโอกาสดีๆในเรื่องงานการได้เริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆโอกาสใหม่ๆที่เข้ามานะครับในเรื่องของการทำงานนะครับในเดือนตุลาคมนี้คนเกิดปีระกามาดูกันที่ไพ่ราชินีแห่งคทาจะพูดถึงในเดือนตุลาคมนี้งานจะยุ่งสักหน่อยนะครับอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ต้องจัดการกับอะไรหลายๆอย่างพร้อมๆกันในเวลาเดียวกันนะครับแต่ไพ่ใบนี้จะพูดถึงการที่คนเกิดปีระกานั้นยังสามารถบริหารจัดการสิ่งต่างๆได้อย่างลงตัวครับเป็นช่วงเวลาที่ต่อให้มีอุปสรรคปัญหาเข้ามาคนเกิดปีระกาก็เอาอยู่นั่นเองนะครับไพ่ Judgment จะพูดถึงการฟื้นตัวครับ ในดวงชะตาการงานของคนเกิดปีระกาไพ่ตายแล้วฟื้นใบนี้จะพูดถึงหากในช่วงเวลาที่ผ่านมาใครที่เจอวิกฤตหรือว่าเจอปัญหาในเรื่องงานเดือนตุลาคมนี้จะเป็นช่วงเวลาที่สถานการณ์จะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีหรือว่าหาทางออกได้นั่นเองนะครับหรือหากใคร ที่การงานในช่วงเวลาที่ผ่านมาไปได้แบบเรื่อยๆดูจะไม่มีปัญหาอะไรไพ่ใบนี้จะแสดงถึงการงานที่จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีที่จะเกิดขึ้นนะครับสำหรับบางคนเราจะพูดถึงการได้มอบหมายหน้าที่สำคัญหรือว่าการโยกย้ายในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่ความรับผิดชอบเจ้านายหัวหน้างานมอบหมายงานที่แสดงถึงความไว้วางใจที่มีในตัวคุณให้กับคุณนั่นเองนะครับในเรื่องของการทำงานยังมีไพ่ The Empress หรือว่าไพ่จักรพรรดินีไพ่ใบนี้จะพูดถึงในเดือนตุลาคมนี้นอกจากจะเป็นเดือนแห่งความสำเร็จแล้วหากคนเกิดปีระกาทำสิ่งใดด้วยความรักความใส่ใจความมุ่งมั่นความตั้งใจไพ่ใบนี้จะพูดถึงการได้เห็นความสำเร็จที่เป็นรูปธรรมที่เด่นชัดในเดือนตุลาคมนี้ครับในเรื่องของการทำงานนะครับถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการเราต้องบอกว่าในเดือนตุลาคมนี้เป็นเดือนที่จะมองเห็นการเติบโตของธุรกิจครับที่ทำอยู่หรือเรียกได้ว่าธุรกิจอยู่ในช่วงเวลาขาขึ้นเจริญรุ่งเรืองนั่นเองหรือหากมีปัญหาในช่วงเวลาที่ผ่านมาก็จะเป็นช่วงเวลาที่คุณนั้นสามารถที่จะหาทางออกหรือว่านำพาองค์กรนำพาธุรกิจของคุณนะครับให้ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาไปได้ด้วยดีนั่นเองนะครับไพ่ The Empress ยังจะพูดถึงในเรื่องของการได้ขยับขยายแตกลายธุรกิจออกไปหรือว่าธุรกิจหรือว่าผลิตภัณฑ์ที่ บริษัทที่คุณเป็นเจ้าของนั้นจะเป็นช่วงเวลาที่เป็นที่รู้จักมากขึ้นนั่นเองครับส่วนคนค้าขายนะครับการค้าการขายในเดือนตุลาคมนี้ถือได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่จะขายดีขึ้นกว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับขายดิบขายดีมีกำไรมีออเดอร์เยอะมีคนสั่งสินค้าเยอะไม่ว่าจะเป็นคนค้าขายออนไลน์ไม่ว่าจะอยู่บนแพลตฟอร์มใดก็ตามนะครับหรือว่าคนที่ค้าขายแบบมีหน้าร้านก็จะเป็นช่วงเวลาที่ขายดิบขายดีครับ ส่วนคนที่เป็นพนักงานออฟฟิศพนักงานบริษัทหรือว่าเป็นลูกจ้างหรือว่าทำอาชีพอื่นๆนอกเหนือจากที่กล่าวมานะครับจะเป็นช่วงเวลาที่การงานจะได้เห็นการเติบโตก้าวหน้าในสายงานในสายอาชีพที่ทำครับจะทำอะไรในเดือนตุลาคมนี้ก็มักจะเป็นดีครับมักจะประสบความสำเร็จเพราะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยสนับสนุนคอยให้ความช่วยเหลือในเรื่องงานนั่นเองครับการงานนอกจากจะได้เห็นความมั่นคงแล้วยังได้เห็นความก้าวหน้านะครับในเรื่องของสิ่งที่ทำหรือว่าความสำเร็จที่เกิดขึ้นกับโครงการหรือว่าโปรเจกต์ต่างๆที่คุณนั้นรับผิดชอบอยู่นั่นเองครับคนเกิดปีระกาหรือคนเกิดปีไก่ทั้งหลายครับส่วนใครที่กำลังหางานกำลังสมัครงานนะครับต้องบอกว่าในเดือนตุลาคมนี้เป็นเดือนแห่งโอกาสครับสมัครงานหางานมีเกณฑ์มีโอกาสจะได้งานครับเอาละครับดวงชะตาการงานผ่านไปมาดูกันที่ดวงชะตาการเงินกันบ้างครับว่าดวงการเงินคนเกิดปีระกานั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินคนเกิดปีระกานะครับในเดือนตุลาคม 2568 ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับดวงการเงินของคนเกิดปีระกาในเดือนตุลาคมนี้ก็ดวงดีไม่แพ้ดวงการงานนะครับไพ่9เหรียญเป็นตัวแทนของการเงินที่พูดถึงความมั่งคั่งการเงินไหลเข้าเป็นช่วงเวลาที่เรียกได้ว่าคนเกิดปีระกาจะไม่เหนื่อยมากในเรื่องเงินครับการเงินคล่องตัวดีไม่มีติดขัดนะครับมีเงินใช้ไม่ขัดสนไม่ขาดมือจะเจรจาการค้าพูดคุยต่อรองในเรื่องเงินเงินทองทองกับใครก็จะไม่เสียเปรียบครับในเดือนตุลาคมนี้เป็นช่วงเวลาที่มีเกณฑ์จะมีรายได้เข้ามาหลายทางนะครับรวมถึงรายได้จากช่องทางที่ไม่คาดคิดหรือรายได้จากช่องทางใหม่ๆมีโอกาสดีๆข้อเสนอดีๆในเรื่องเงินเกิดขึ้นกับคนเกิดปีระกาครับไพ่หนึ่งถ้วยจะพูดถึงความสบายใจในเรื่องเงินเงินทองทองดูจะมีมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะใครที่ในช่วงเวลาที่ผ่านมามีความกลุ้มอกกลุ้มใจในเรื่องเงินเงินทองทองหรือว่ามีปัญหาในเรื่องเงินก็จะเป็นช่วงเวลาที่สถานการณ์ต่างๆดูจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีครับหรือหากใครที่การเงินดีอยู่แล้วก็จะเป็นช่วงเวลาที่จะมองเห็นการสร้างรายได้จากช่องทางใหม่ๆโอกาสทางการเงินที่ดีก็เรียกได้ว่าเงินจะเข้ามาเติมกระเป๋าคุณให้เต็มนั่นเองครับคนเกิดปีระกาทั้งหลายไพ่ราชินีแห่งเหรียญเป็นตัวแทนของความมั่งคั่งและมั่นคงทางการเงินครับใครที่ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเก็บเงินกับตัวไม่ค่อยอยู่มีมากก็ใช้มากมีน้อยก็ใช้หมดไม่ค่อยจะเหลือเก็บไพ่ใบนี้นอกจากจะพูดถึงการได้จับเงินก้อนใหญ่จับเงินก้อนโตมีเงินก้อนมีเงินเก็บแล้วยังเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดปีระกานั้นจะยกระดับฐานะทางการเงินของตัวเองให้ดีขึ้นกว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาได้ด้วยนะครับคนเกิดปีระกาทั้งหลายเพราะฉะนั้นขอเพียงแค่เมื่อเวลามีเงินเข้ามารู้จัก เอาเงินไปต่อยอดนะครับทำในสิ่งที่นะครับทำให้เงินงอกเงยตามความถนัดของตัวเราในสิ่งที่เรามีความรู้มีความเข้าใจหรือรู้จักเก็บออมนะครับก็จะทำให้คนเกิดปีระกานั้นเปลี่ยนสถานะทางการเงินให้ดีขึ้นกว่าเดิมได้ไม่ยากเลยครับ เอาละครับดวงชะตาการเงินผ่านไปนะครับมาดูกันที่ดวงชะตาโชคลาภกันบ้างว่าดวงโชคลาภคนเกิดปีระกานั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาโชคลาภของคนที่เกิดในนักษัตริย์ปีระกาหรือคนเกิดปีไก่นะครับในเดือนตุลาคม 2568 ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับดวงโชคลาภคนเกิดปีระกา มีไพ่ผู้รับใช้แห่งเหรียญนะครับซึ่งเป็นตัวแทนของความโชคดี ในเรื่องที่มีความเกี่ยวพันกับเรื่องเงินเงินทองทองนะครับ หรือการได้รับโอกาสดีๆในเรื่องเงินความโชคดีในรูปแบบต่างๆเมื่อถามถึงในเรื่องของโชคลาภต้องบอกว่าเสี่ยงโชคแล้วก็มีเกณฑ์มีโอกาสจะมีโชคลาภได้ครับโชคลาภของคนเกิดปีระกาจะมีความสัมพันธ์กับไพ่ราชินีแห่งถ้วยซึ่งเป็นตัวแทนของสุภาพสตรีในบ้านนะครับสุภาพสตรีในครอบครัวจะนำพาความโชคดีมาให้นะครับไพ่เดอะไฮโลแฟนไพ่พระสังฆราชจะพูดถึงคนเกิดปีระกาถ้าในเดือนตุลาคมนี้อยากจะมีโชคดีนะครับแนะนำให้เสริมดวงชะตาด้วยการคิดดีทำดีพูดดีมีใจอันเป็นกุศลนะครับเพียงเท่านี้ก็จะเสริมดวงชะตาคนเกิดปีระกาได้ดีฟังแบบนี้ดูเหมือนง่ายนะครับแต่หลายๆครั้งที่เราใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางความวุ่นวายของโลกใบนี้นะครับเสพดราม่าหรือว่ารับพลังงานด้านลบจาก toxic ในรูปแบบต่างๆนะครับรวมถึงการเสพโซเชียลนะครับมันก็อาจจะทำให้เราพลาดพลั้งกับเรื่องง่ายๆแบบนี้ก็ได้เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญครับคือมีสติอยู่เสมอให้รู้ตัวตลอด ทุกวินาทีที่เราหายใจว่าเรากำลังทำอะไรนะครับแล้วก็พยายามทำให้อยู่ในสิ่งที่ เรียกว่าคิดดีทำดีพูดดีนะครับ3อย่างนี้นะครับก็จะทำให้เราดึงดูดพลังงานดีๆเข้าหาตัวและการมีใจอันเป็นกุศลก็จะทำให้เรามีความร่มเย็นในจิตใจก็จะทำให้เราเปิดรับพลังงานดีๆเข้ามานั่นเองครับคนเกิดปีระกาทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาโชคลาภผ่านไปนะครับมาดูกันที่ดวงชะตาสุขภาพกันบ้างว่าดวงสุขภาพคนเกิดปีระกานั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาสุขภาพของคนที่เกิดในนักษัตริย์ปีระกาหรือคนเกิดปีไก่นะครับในเดือนตุลาคม 2568 ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับคนเกิดปีระกาในเดือนตุลาคมนี้เรื่องของสุขภาพนั้นดูจะไม่มีอะไรน่ากังวลใจมากนักนะครับ เป็นไพ่ที่ไม่ได้พูดถึงอันตรายร้ายแรงเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนะครับแต่จะมีไพ่8เหรียญครับที่จะพูดถึงในเรื่องของการระวังการนั่งทำอะไรนานๆหรือว่าอยู่ในท่าใดนานๆนะครับให้ระวังในเรื่องของโรคออฟฟิศซินโดรมหรือว่าการที่หักโหมทำงานหนักนะครับอาจจะทำให้ ร่างกายเนี่ยเกิดอาการเมื่อยล้าได้นะครับไพ่ผู้รับใช้แห่งถ้วยนะครับจะเป็นตัวแทนของการเตือนในเรื่องของอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆที่มาจากความประมาทความรู้เท่าไม่ถึงการหรือความเลินเล่อของตัวเรานะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกครับไม่ว่าเรื่องใดๆก็ตามโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับร่างกายและจิตใจของตัวเราจงมีสติอยู่เสมอครับไพ่สี่เหรียญเป็นตัวแทนของบทสรุปสุขภาพของคนเกิดปีระกาในเดือนนี้นะครับ ดูจะเป็นช่วงเวลาที่ไม่เจ็บไม่ป่วยนักเป็นช่วงเวลาที่ร่างกายดูจะแข็งแรงสมบูรณ์ดีใครที่เจ็บป่วยอยู่ก็จะเป็นช่วงเวลาที่เรียกได้ว่าอาการฟื้นตัวได้ดีครับคนเกิดปีระกาทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาสุขภาพผ่านไปนะครับมาดูกันที่ดวงชะตาความรักบ้างว่าดวงความรักคนเกิดปีระกานั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนที่เกิดในนักษัตริย์ปีระกาหรือคนเกิดปีไก่นะครับในเดือนตุลาคม 2568 ครับเปิดไพ่ขึ้นมาดวงชะตาความรักของคนเกิดปีระกาในเดือนตุลาคมนี้ต้องบอกว่าดวงความรักดูจะไม่ดีนักนะครับมีไพ่3ดาบตั้งอยู่ในตำแหน่งศูนย์กลางคำทำนายนะครับใครที่กำลังคบหาดูใจกันอยู่อย่าเพิ่งรีบร้อนตกลงปรงใจนะครับไพ่8คทาจะพูดถึงการรีบร้อนนะครับพัฒนาความสัมพันธ์หรือว่ายกระดับความสัมพันธ์ในช่วงระยะเวลาอันสั้นจะนำมาซึ่งความผิดพลาดได้ให้ระวังไปเจอนะครับหรือว่าไปรู้ว่าคนที่เรานั้นคบหาดูใจอยู่จะมีแฟนอยู่แล้วนะครับหรือว่ามีครอบครัวอยู่แล้วให้ระวังก้าวเข้าไปเป็นมือที่3ของใครแบบไม่ตั้งใจครับคนเกิดปีระกาทั้งหลายส่วนคนที่เป็นแฟนกันอยู่แล้วเป็นคู่รักกันอยู่แล้วนะครับในเดือนตุลาคมนี้มี2เรื่องที่ต้องระวังนะครับไพ่3ดาบจะเตือนให้ระวังในเรื่องของปัญหามือที่3เข้ามาแทรกกลาง ระหว่างความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่นะครับหรือมีเกณฑ์ต้องเสียใจเสียน้ำตาเพราะคนรักเป็นเหตุก็ได้เช่นกันไพ่5คทาจะเตือนให้ระวังในเรื่องของการมีเกณฑ์ ทะเลาะเบาะแว้งมีความขัดแย้ง ไม่ว่าจะเป็นการทะเลาะกันเองนะครับระหว่างคนเกิดปีระกากับคู่รักหรือการที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นอาจจะทะเลาะกับครอบครัวเพื่อนฝูงเครือญาติคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวของอีกฝ่ายก็ได้เช่นกันครับคนเกิดปีระกาทั้งหลายส่วนคนโสดดวงความรักยังไม่ดีนะครับคิดจะรักใครชอบใคร มีเกณฑ์ที่จะต้องผิดหวังเสียใจนะครับแล้วก็จะคบหาดูใจกับใครต้องดูให้ชัวร์มีเกณฑ์ที่อาจจะก้าวเข้าไปเป็นมือที่3ในความสัมพันธ์ของใครแบบไม่ตั้งใจครับเอาละครับดวงชะตาความรักผ่านไปนะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ขอฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากนะครับและจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะครับจองคิวสอบถามค่าครูได้ตาม LINE ID ใต้คลิปนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้คำทำนายก็เปรียบเสมือนเข็มทิศแต่ชีวิตเราเราต้องลิขิตเองบุญรักษาเทวะอวยพรคนที่เกิดในนักษัตริย์ปีระกาหรือคนเกิดปีไก่ทุกคนนะครับวันนี้สวัสดีครับ หากคำทำนายในวันนี้เป็นประโยชน์สำหรับคุณ ขอคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์เป็นพลังใจดีๆให้กันนะครับ ขอบคุณครับ